สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูจ๊ะกิ๊ฟอีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้คุณครูจ๊ะกิ๊ฟจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันไปฟังเพลงพร้อมๆกับคุณครูเลยดีกว่าค่ะ
สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ยสิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ย
ลักษณะของสิ่งมีชีวิตคือหายใจได้ รับประทานอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้ค่ะยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตคือคน พืชและก็สัตว์ค่ะลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตคือ หายใจไม่ได้ รับประทานอาหารไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ ไม่มีการเจริญเติบโต และสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานไม่ได้นั่นเองค่ะค่ะลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตจะแยกออกไปเป็นสองประเภทคือสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นยกตัวอย่างเช่น บ้าน เก้าอี้ รถยนต์ ตุ๊กตาเป็นต้นนะคะลูกส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติยกตัวอย่างภูเขา ก้อนเมฆ น้ำตก ก้อนหิน และก็ดินค่ะ จากการที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตกันไปแล้ว ตอนนี้เราไปทบทวนว่า สิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิต และสิ่งไหนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตกันบ้างนะคะ ภาพแรกเด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิต หรือเป็นสิ่งไม่มีชีวิตคะ ถูกต้องค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิต เพราะคนรับประทานอาหารได้ หายใจได้ และยังเคลื่อนที่ได้ ต่อไปเรามาดูอีกภาพหนึ่งนะคะ ภาพนี้เด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งไม่มีชีวิตคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตุ๊กตาเป็นสิ่งไม่มีชีวิต จัดอยู่ในประเภทสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ เพราะว่าตุ๊กตา ไม่สามารถหายใจได้ รับประทานอาหารก็ไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ เพราะฉะนั้นตุ๊กตาจึงจัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ได้ฟังคุณครูจบแล้วนะคะว่า สิ่งมีชีวิตเป็นยังไงและสิ่งไม่มีชีวิตเป็นอย่างไร ค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนของครูจ๊ะกิ๊ฟด้วยนะคะ วันนี้คุณครูจ๊ะกิ๊ฟก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ